ครูไพบูลย์ขอโทษเรื่อง 3 ปีก่อน วอนจบแค่นี้ ขอพื้นที่สร้างชีวิตครอบครัว ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจหลังจากที่เอมิลา อดีตภรรยาไพบูลย์แสงเดือน ผู้จัดการส่วนตัวและสามีของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาในรายการโหนกระแส ถึงเรื่องที่เธอเก็บความทุกข์ใจมานานกว่า 3 ปี ถึงเรื่องที่ครูไพบูลย์แอบชอบกระต่าย จนมาสารภาพกับตนและยอมรับว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว รวมถึงเรื่องใส่ร้ายตนว่ามีชู้หลังจากที่หย่ากันทำให้ถูกแฟนคลับของอีกฝ่ายเข้ามาถล่มอย่างหนัก ซึ่งทางครูไพบูลย์เองก็ได้ต่อสายเข้าไปพูดคุยในรายการ ยอมรับในตอนแรก แต่สุดท้ายปฏิเสธว่าไม่ใช่และสายหลุดไป ล่าสุดครูไพบูลย์ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวระบุว่า ทุกอย่างที่ผ่านมาขอให้เป็นบทเรียนกับตัวผมเอง เรื่องราวที่ผ่านมามีทั้งข้อเท็จจริงและไม่จริงทำให้คนเข้าใจผิดบ้าง ต่อไปจะไม่ออกมาพูดอะไรมากแล้ว ทุกคนรู้อยู่แก่ใจของแต่ละคน ทั้งผมและเธอ ถ้าจะโทษว่าผมผิด ผมก็ยอมรับไปแล้ว ขอให้มันจบแค่นี้ และต่อไปจะไม่มีใครทำร้ายใคร ต่างคนต่างอยู่ไป ผมขอพื้นที่ที่เหลือสร้างชีวิตครอบครัวของผมนะครับ เรื่องราวเมื่อ 3 ปีก่อนผมขอโทษ และออกมาบอกทุกอย่างแล้ว ขอบคุณครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ทั้งให้กำลังใจและทั้งตำหนิครูไพบูลย์และนักร้องสาวถึงการกระทำดังกล่าว